สวัสดีครับ ผมดรปริญญาผลพุทธชอบนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสันติธรรมวิทยานะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง ทางท่านอาจารย์จากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงเรียนสันติธรรมวิทยาในวันนี้นะครับ สำหรับโรงเรียนสันติธรรมวิทยาของเราเนี่ยนะครับเราก็เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนภายใต้มูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนามุสลิมอีสานนะครับเรามีความตั้งใจนะครับที่อยากจะจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเด็กๆนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงประมาณ ห้าหกปีที่ผ่านมาที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับศูนย์คุณธรรมนะครับเราก็ได้มีการพัฒนาองค์ความรู้ในการจัดกิจกรรมอยู่หลายเรื่องนะครับเราถอดรหัสในเรื่องของความเป็นคนดีนะครับสู่ภาคปฏิบัติในชั้นเรียนเนี่ยยังไงบ้างนะครับเราได้องค์ความรู้ได้เครื่องมือเกี่ยวกับทางจิตวิทยานะครับเราก็มาพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นห้องโอบใจนะครับซึ่งก็เป็นห้องให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับนักเรียนนะครับตั้งแต่ในระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงระดับประถมศึกษาปีที่หกนะครับเวลาเขามีความไม่สบายใจนะครับหรือมีความอึดอัดอะไรต่างๆนะครับที่เขาไม่รู้จะบอกกับใครนะครับบอกกับพ่อแม่ก็อาจจะได้บางส่วนนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาอยากที่จะระบายให้กับ คุณครูนะครับเราก็มีห้องตรงนี้เนี่ยที่จะรองรับแล้วก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อจะทำให้เขาได้มีความรู้สึกที่ดีขึ้นในการใช้ชีวิตต่อไป ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำแหล่งเรียนรู้ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของทุ่งสันตินะครับซึ่งทุนเดิมของโรงเรียนนะครับเราก็มีพื้นที่เล็กๆอยู่ประมาณนึงนะครับประมาณสองไร่กว่านะครับเราก็ทำในเรื่องของการเกษตรนะครับซึ่งมีจุดเริ่มต้นในช่วงโควิดมีโอกาสเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับแล้วเราก็มาลงมือทำในพื้นที่ทุ่งสันตินะครับขณะเดียวกันลงมือทำตรงนี้หมายความว่าเราจับมือกับคนที่เก่งนะครับในเรื่องของการเกษตรหลายเรื่องนะครับเช่นเก่งเรื่องของการจัดสรรพื้นที่เก่งในเรื่องของการเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับการแปรรูปนะครับแล้วเราก็เอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาคุยย่อยนะครับย่อยลงมาในระดับชั้นเรียนระดับอนุบาลระดับประถมเพื่อที่จะให้เห็นว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างเด็กๆก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของโปรเจกต์นะครับอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยก็มีเป็นโปรเจกต์ของในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เราทำในเรื่องของธานีผ้าหมี่ขิดนะครับแล้วก็ในระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราทำเท่าแก่น้อยทุ่งสันตินะครับก็คือเอาชิ้นงานจากในทุ่งสันติเนี่ยมาสู่การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับกลับไปกลับมาครับเราใช้วิธีการอย่างนี้นะครับซึ่งเด็กก็จะมีโอกาสการเป็นเจ้าของความรู้ของเขาเองนะครับแล้ววันนี้ก็เลยเอาผลงานตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะที่มามาเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับซึ่งผมเชื่อนะฮะว่า เด็กๆเองเนี่ยเขาจะจดจำ วิธีการเรียนรู้แบบนี้ไปจนกระทั่งถึงเขาโตเลยนะครับแล้วโรงเรียนเรานะครับเราก็เชื่อนะครับว่าเพราะวัยเด็กมีเพียงครั้งเดียวนะครับการศึกษาที่มีความสุขและมีคุณภาพจึงจำเป็นครับ ก็สันติธรรมวิทยาเราก็จัดการศึกษาในรูปแบบที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการตอบโจทย์ต่อโลกอนาคตที่เด็กๆจะต้องเจอต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดรพรพัฒนาจำเริญ ดิฉันเป็นประธานเครือข่ายคณะทำงานโครงการครอบครัวพลังบวกจังหวัดอุดรธานี ยินดีมากค่ะ ที่เราได้มาทำความรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ ครอบครัวพลังบวก ทุกครั้งที่อาจารย์เข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่โรงเรียนแห่งนี้รับเอาหลักสูตรการสื่อสารเชิงบวก จิตวิทยาเชิงบวกนะคะ ที่ทาง อาจารย์ของศูนย์คุณธรรมนะคะจากมหิดลได้มาเปิดประเด็นเอาไว้นะคะ โรงเรียนก็ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะ จนทำให้เกิดห้องโอบ โอบใจนะคะ โอบกอดนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่เป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็กอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมีปัญหาที่ขอรับคำปรึกษาแบบใสๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาแบบคนเดียวบ้าง มาเป็นกลุ่มบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็ทำให้เราเห็นว่าความผูกพันและความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับนักเรียน มันเป็นไปด้วยความ เต็มไปด้วยความสุขนะคะ แน่นอนว่าถ้าเด็กถูกปูพื้นฐานนะคะ จากโรงเรียนนะคะ เชื่อมไปที่บ้านนะคะ เติบโตออกไปเป็นพลเมืองของโลกนะคะ เขาก็จะสามารถดำเนินวิถีชีวิตได้อย่างมีความสุขและอย่างเข้มแข็งเอาตัวรอดได้นะคะ มีความรับผิดชอบสังคมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ กิจกรรมมากมายเหลือเกินนะคะ เข้ามาทุกครั้งก็จะเห็นคณะผู้ปกครองมากันตึมเลยค่ะว่าเช่นกิจกรรมกีฬาสีนะคะ แล้วก็กิจกรรมการทำนานะคะ การดำนาก็จะมีผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรม ที่นี่ไม่ได้ทำเฉพาะในกลุ่มของนักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียน ที่นี่ยังชวนเครือข่ายมาร่วมดำนาด้วยนะคะ มาจากอำเภอต่างๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวนะคะ รวมถึง องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนนะ หรือภาคประชาสังคมนะคะ ก็เข้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้ด้วยอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าโรงเรียนนะคะ มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลงถึงนักเรียนอย่างแท้จริงค่ะอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าสันติธรรมวิทยาเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของโรงเรียนที่มีกับการขับเคลื่อนเรื่องของครอบครัวพลังบวกนะคะเชื่อมไปยังการพัฒนาตนเองเป็นแหล่งเรียนรู้ครอบครัวพลังบวกแหล่งเรียนรู้คุณธรรมเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่านะคะกลุ่มของสันติธรรมวิทยาเนี่ยทั้งผู้บริหารทั้งคุณครูทั้งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเป็นวิทยากรนะถ่ายทอดความรู้เหล่านี้นะไปยังโรงเรียนอื่นๆที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายหรือโรงเรียนที่มีความสนใจนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าในอุดรธานีเนี่ยนะถ้าเผื่อว่าเรา ปลูกต้นคุณธรรมนะสร้างแหล่งเรียนรู้ใน บริบทที่แตกต่างกันนะมันก็จะทำให้อุดรธานีเป็นจังหวัดที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศของคุณธรรม